เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาประกวดแข่งขันแฟชั่นกันดีกว่านะ
พี่เอกวิ่งไปดูมาแล้วเขาประกวดกันสวยงามมากเลยพี่ฝน
ฮะประกวดกันสวยงามมากเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วมาถึงก็ฮาโลวีนเลยเหรอ
ถูกต้องเลยที่สำคัญนะวันนี้นะทุกคนเนี่ยเต็มที่กับการแข่งขันมากเลยละขอบอก
ฉันไปก่อนแล้วไม่รอแล้วนะ
เฮ้ยอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทำไมฉันกดทรงผมอะไรไม่ได้เลยนะ
กดได้พี่ฝนพี่เอกยังกดได้อยู่เลย
นี่ไงพี่ฝนกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยดูสิมีทรงผมซ้อนกันสองอันแล้วก็แบบว่าเอาออกไม่ได้ด้วย
ของฉันก็ได้อยู่นะไม่ได้ติดบั๊กแต่อย่างใด
หรือว่าหรือว่าวันนี้พี่ฝนเข้ามาเริ่มต้นก็จะติดบั๊กแล้วนะเนี่ย
บั๊กตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกันนี่ต้องออกไปข้างนอกก่อนแล้วเข้าใหม่นะเนี่ยถึงจะได้เข้ามาประกวดกับเขานะ
แล้วตอนนี้เปลี่ยนได้แล้วใช่เปล่า
เปลี่ยนได้แล้วเฮ้ยอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนเวลาเหลืออีกแค่หกสิบวินาทีงั้นเหรอ
นาทีเดียวจะทันไหมเนี่ย
โอ้ทำไงดีเดี๋ยวหาหน้าตาน่ารักน่ารักก่อนดีกว่า
ฉันแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
หืมพวกเป๊กนายแต่งตัวเรียบร้อยแล้วงั้นเหรอ
เดี๋ยวค่อยดูว่าสวยสุดในนี้เลย
หรือว่าเมื่อกี้ที่วิ่งผ่านไปหรือเปล่าเนี่ย
คนไหนอ่ะ
<laughs> ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวิ่งผ่านมาหลายคนเออเอาอีกแล้วพี่ฝนกดไม่ได้อีกแล้วทุกคน
อ้าวแล้วพี่ฝนจะได้ประกวดไหมรอบเนี้ย
เออทำไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่กระโปรงสวยงามก่อนดีกว่านี่สีม่วงคราวนี้พี่ฝนจะแต่งตัวออกมาให้สวยงามล่ะ
มันเหลือแค่สิบวิเอง
ฮะอะไรนะ
สิบวิ
หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังแต่งตัวอยากจะใส่ชุดนี้ทำไมใส่ไม่ได้นะพวกเรา
เกิดอะไรขึ้นกันนะ
ทำไมพี่ฝนติดบั๊กอยู่คนเดียว
มาแล้วโอ้โหไข่หล่นลงมากันเต็มเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูท่าทางจะไม่ใช่พี่ฝนคนเดียวแล้วที่ติดบั๊ก
เออเขาบั๊กกันหมดเลยโอ้นี่นี่นี่เหมือนพี่เอกเลย
เฮ้ยคนนี้เขาแต่งตัวสวยจังเลย
นี่ก็เหมือนพี่เอกอีกแล้ว
เหมือนพี่เอกได้ไงอ่ะพี่เอกแต่งตัวเหมือนคนอื่นเขางั้นเหรอ
พี่เอกแต่งก่อนเลยแล้วคนอื่นเห็นแล้วมาตามพี่เอกละมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคนนี้ไม่เหมือนใครไม่เหมือนเพื่อนแต่ก็แบบดูน่ารักสดใสดีนะ
แล้วทำไมเราไม่เดินบนแคทวอล์กเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนี่ใครกันแน่
เอ๊ะฉันเองอะฉันเอง
เดี๋ยวฉันนะฉันไหนงั้นเหรอ
ก็ต้องปุ๊กกะปิ๊กกันดิ
ฮะปุ๊กปิ๊กนายใส่สีส้มมาเลยเหรอ
สวยปะล่ะ
สวยมากเลยแต่ที่สำคัญนะฉันลืมสังเกตไป
ลืมสังเกตอะไรไปอ่ะ
ทำไมทุกคนไม่เดินบนแคทวอล์กเดินบนน้ำทำไมน่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นไงพี่เอกเทพอ่ะ
<laughs> นี่พี่เอกงั้นเหรอ
ใช่แล้วบอกแล้วว่าทุกคนเลียนแบบพี่เอกมา
อะไรนะทุกคนเลียนแบบพี่เอกมาใช่เหรอ
<laughs> ใช่ดี
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าทุกคนเขาก็มีสไตล์การแต่งตัวไม่เหมือนกันส่วนพี่ฝนเนี่ยแต่งตัวไม่ทัน
ไม่ทันก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้รางวัลแล้วกันนะพี่ฝน
ฮะจริงเหรอ
จริงดิ
งั้นพี่เอกจะต้องให้คะแนนพี่ฝนเยอะๆหน่อยแล้ว
นี่ให้ไปเต็มที่เลยเนี่ย
หมดหมดเวลาพอดี
ใครชนะนะ
ฮะเดี๋ยวขอคะแนนหน่อยเอออุตะเดี๋ยวก่อนนั่นปุ๊กปิ๊กพี่เอกแล้วก็เพื่อนนี่นา
ใช่แล้วพี่เอกชนะเฉยเลยพี่ฝน
โอ้ปุ๊กปิ๊กนายก็เข้ารอบได้คะแนนที่สองส่วนฉันอื้ออื้อแค่แต่งตัวไม่ทันหน่อยเดียวอยู่ที่สี่เลยนะพวกเรา
ว่าแต่ว่าทำไมฉันถึงแพ้คะแนนพี่เอกเยอะขนาดนั้นน่ะ
ฮะนายได้คะแนนเท่าไหร่เมื่อกี้ฉันไม่ทันสังเกต
ฉันได้แค่สิบแปดเองพี่เอกได้ตั้งยี่สิบแน่
อื้ออื้ออื้อเสียใจจุงเบยทำไมฉันถึงแต่งตัวกับเขาไม่ทัน
ไม่เป็นไรพี่ฝนแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาไปแข่งกันใหม่ดีกว่า
ฮะเราจะต้องไปแข่งกันใหม่อีกรอบนึงฮะเหรอ
รอบนี้เขาให้ทำอะไรกันนะ
โอ้เดี๋ยวก่อนคริสต์มาส
อ๋อแต่งตัวให้น่ารักที่สุดในวันคริสต์มาส
โอ้นี่ใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้วงั้นเหรอ
อีกเป็นเดือนเลย
แต่แบบว่าวันอะไรนะฮาโลวีนยังไม่ถึงเลยนี่นะ
เดี๋ยวฮาโลวีนจะถึงแล้วต่อไปก็คริสต์มาส
ดีชะมัดเลยนะพี่ฝนชอบเทศกาลคริสต์มาสมากเลยล่ะขอบอก
ทำไมอ่ะเทศกาลคริสต์มาสมันดีตรงไหนอ่ะ
ฮะเทศกาลแห่งความความสุขไง
ใช่แล้วฉันชอบปีนต้นคริสต์มาส
นายปีนต้นคริสต์มาสไม่ได้นะปุ๊กปิ๊ก
ทำไมอ่ะข้างบนมีดาวให้ฉันขึ้นไปสอยเล่นด้วย
ไม่ได้เดี๋ยวไฟจะช็อตเอา
ไฟไม่ช็อตหรอกข้างบนมันไม่ใช่ไฟนี่นะ
ข้างบนมันเป็นไฟนะปุ๊กปิ๊ก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดึงปลั๊กออกก่อน
เล่นไม่ได้นะต้นคริสต์มาสบางต้นเขาเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะประดับตกแต่งด้วยหลอดไฟต่างๆเพราะฉะนั้นห้ามเข้าใกล้อันตราย
ใช่แล้วมันสวยแต่ว่ามันอันตรายนะปุ๊กปิ๊กต้องระวังรู้เปล่า
เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ขอแต่งตัวให้สมกับคริสต์มาสแบบน่ารักน่ารักหน่อยดีกว่านะ
แล้วคริสต์มาสพี่ฝนจะแต่งเป็นอะไรเนี่ย
ฮะแต่งเป็นต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสอะไรกัน
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวขอแต่งเป็นธีมแบบสีเขียวกับสีแดงก็แล้วกันนะ
เออของพี่เอกคิดว่าจะแต่งออกโซนสีเขียวพี่เอกจะแต่งเป็นผู้ชายอะรอบเนี้ย
อ๋อแต่งเป็นเอวงั้นเหรอ
ใช่เป็นเอลฟ์สุดหล่อหล่อเท่
อ๋อ แต่งเป็นเอวก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาชุดแถวนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนมองเห็นอะไรที่หางตา
อืมผู้หญิงเขามีชุดให้ใส่เยอะนะ
นี่ไงมีชุดคริสต์มาสน่ารักจังเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมเหมือนกันล่ะ
เหมือนกันที่ไหนนะใครวิ่งตามฉันมา
ใครวิ่งตามฉันวิ่งนำมาก่อนหรอก
เดี๋ยวฉันขอใส่กระโปรงนี่ก่อนดีกว่านี่เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวจะได้เหมือนกับเอลที่เขาทำของขวัญน่ะนะ
ของพี่เอกไม่มีชุดเลยผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
มีอยู่ชุดเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองทดลองใส่ชุดนี้ก่อนดีกว่าอืมถ้าใส่กระโปรงแบบนี้ดูท่าทางไม่ค่อยน่าจะเข้าเท่าไหร่
เป็นไงมั่งอ่ะพี่ฝน
กำลังหาอุปกรณ์เสริมอยู่นี่นี่นี่เจอแล้ว
เจออะไร
รองเท้า
อ๋ออุปกรณ์เสริมจริงๆด้วย
แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปหาเครื่องประดับตกแต่งนะพี่ฝนขอเปลี่ยนสีผมหน่อยดีกว่า
ยังจะเปลี่ยนสีผมได้อีกเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเพราะว่าสีผมเมื่อกี้นี้นะนะเขายังสีแดงเข้มไม่พอ
ไม่พอเลยเหรอ
ไม่พอแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีหมวกแล้วก็นี่เลยเจอแล้ว
เหมือนใครวิ่งผ่านไปเมื่อตะกี้นี้
ไม่บอก
<laughs>
นี่ได้ดาวประดับมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนว้าวเจออันนี้ด้วยหมวกซานต้าหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมทำไมของผู้ชายถึงไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอวิ่งไปฝั่งนู้นหน่อยดีกว่าเหมือนเห็นใครวิ่งอยู่แถวแถวนี้นะเมื่อกี้นี้นะ
ฉันเองอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายงั้นเหรอ
ใช่แล้วฉันว่าฉันจะไปเอาปีกเพิ่มสักหน่อย
มีปีกด้วยเหรอ
มีปีกแต่ไม่ค่อยเข้ากันเอานี้แทนแล้วกันนะ
เออเดี๋ยวก่อนนะแถวนี้มีกระเป๋าแบบน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
ดีจังเลยนะ
แล้วเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีคาถาวิเศษมอบของขวัญให้กับเพื่อนๆด้วย
ยังไงนะมีคาถาด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวฉันเปลี่ยนจากกระเป๋ามาเป็นคาถาดีกว่า
มีคาถาวิเศษด้วยน่าสนใจมาก
นี่ไงได้แล้วพอเราเสกของขวัญปุ๊บใช่ไหมเพื่อนๆก็จะได้รับทันที
พี่ฝน
มีอะไรงั้นเหรอ
พี่เอกไม่มีของ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพวกเราติดบั๊กกันหมดเลยไปยืนข้างเวที
เออทำไมรอบนี้ทุกคนมายืนกองกันอยู่ข้างเวทีอ่ะ
อืมไม่เป็นไรไหนๆเราก็มายืนตรงนั้นกันแล้วเราก็ออกมาประกวดแข่งขันกันดีกว่า
เอาละคนแรกเดินออกมาแล้วพี่ฝน
นี่ไงโอ้โหเพื่อนเขาใส่เสื้อผ้ามาสวยใช่ไหมเดี๋ยวขอให้คะแนนก่อนก็แล้วกัน
โอ้โหจัดเต็มมีปีกเป็นรูปหัวใจ
มีปีกเป็นรูปหัวใจด้วยโอ้อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้กดไม่ทันแล้วพวกเรา
ทำไมอ่ะ
ว่าจะให้ทั้งหมดห้าคะแนนสักหน่อยกดไม่ทัน
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรอู้คนต่อไปก็มาแล้ว
คนนี้ก็สวยเหมือนกันแต่งในชุดคริสต์มาสแล้วก็มีดาวประดับฟรุ้งฟริ้งด้วย
เหมือนคนนี้เขาจะชอบสีลุ้งนะเมื่อกี้เขาก็ใส่สีลุ้งมา
จริงเหรอ
จริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนต่อไปมาแล้ว
ใครอ่ะ
นี่คือใคร
ฮ่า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 
นี่ไม่ใช่นายปุ๊กปิ๊ก
ก็ไม่ใช่ฉันนะดิแต่แต่งเหมือนฉันเลยแฮะ
เดี๋ยวเขามีเขามีหมวกเป็นรูปหูน้องแมวด้วยนะเนี่ย
หรือว่าจะเป็นลอล่าปลอมตัวมานะ
เออเออใช่น่าจะเป็นลอล่าหรือเปล่า
คนต่อไปใครอ่ะ
คนนี้เป็นเพื่อนเรานี่เขาใส่ทรงผมสีรุ้งมาด้วยนะเนี่ยอย่างสวยเลยแต่ว่าเห็นมีอีกคนนึงนี่นา
ก็ผมสีลุงคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่านะ
อ๋อก็น่าจะใช่นะเขาใส่ทรงผมเหมือนกันเลย
คนต่อไปมาแล้ว
คนนี้คือนายแน่นอน
เป็นยังไงหาปีกไม่เจอ
โอ้โห นายผูกโบมาข้างหลังด้วยเหรอพวกปีก
ผูกโบซะเลยนี่แน่
น่ารักจังอ่ะ
เท่ใช่ป่ะล่ะ
เท่มากเลย
จะติดรอบไหมเนี่ย
คนต่อไปคือใคร
ของพี่เอกไม่มีของมีแค่เนี้ย
อืมอยากจะบอกว่าพี่เอกก็แต่งตัวเป็นคุณเอลรูปหล่อได้เหมือนกันนะเนี่ย
คุกกี้กับนมไหมครับ
โอ้น่ากินจังเลยความจริงแล้วเนี่ยวันคริสต์มาสเราจะต้องมีคุกกี้กับนมวางไว้ตรงต้นคริสต์มาสเพื่อให้ซานตาคลอสเขามากินใช่หรือเปล่า
แล้วก็ถุงเท้าด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่พี่ฝนเอง
อือหือจัดเต็มมาเต็มที่เลยนะรอบนี้น่ะ
ใช่แล้วมีคาถาวิเศษขอให้ทุกคนมีความสุข
สงสัยพี่ฝนจะได้แฮะ
จริงเหรอ
ฉันมั่นใจ
<laughs> เราไปดูกันดีกว่าว้าวฉันเป็นผู้ชนะจริงๆด้วย
โอ้มีคนที่แต่งตัวเหมือนลอล่ามาด้วยนะเนี่ย
โอ้น่ารักจังเลยงั้นหมายความว่าวันนี้พี่ฝนก็ได้ชนะกับเขาสักทีหนึ่ง
อืมเอวแมวแล้วก็หนูโอ้โห
น่ารักสดใสใช่ไหมเรา
รอบต่อไปฉันขอชนะมั่งได้ป่ะ
งั้นได้เลยได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะรอบแรกเนี่ยเราจัดเต็มในชุดวันฮาโลวีนใช่หรือเปล่า
<laughs> ก็ใช่อยู่อะ
แต่ว่าพี่ฝนติดบั๊กอะเพราะฉะนั้นเราเข้าไปแข่งกันอีกรอบนึงได้ไหมน่ะ
แล้วเราจะแข่งได้ยังไงล่ะพี่ฝน
เอาไม่เป็นไรเพื่อนๆเขาก็ใส่ชุดตามการแข่งขันไปส่วนพวกเราใส่ชุดวันฮาโลวีน
หมายความว่าเราสามคนจะแต่งตัวฮาโลวีน
ถูกต้องเลยเพราะว่าพี่ฝนติดบั๊กเมื่อกี้นี้นะ
อ๋อรอบแก้ตัวเอาไป
<laughs> ตกลงนะ
อ่ะตกลงฮาโลวีนก็ฮาโลวีน
นี่ตอนนี้เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมเรียบร้อยแล้ว
แล้วฮาโลวีนเมื่อตะกี้สีม่วงไปแล้วคราวนี้สีส้มแล้วนะ
นี่ตอนนี้พี่ฝน จะแต่งตัวให้แบบจัดเต็มมากเลยนะขอบอก
จัดเต็มเลยเหรอ
ใช่แล้วตอนนี้มีดวงตาน่ารักสดใสเดี๋ยวจะไปหาเสื้อผ้ามาใส่แล้วพวกเรา
ฮาโลวีนนี่ต้องเขตร้อนด้วยเปล่า
ฮะเขตร้อนทำไมน่ะ
ก็เขาบอกข้างบนไงว่าเขตร้อน
เอาไม่เป็นไรเราใส่ไว้ก่อนก็แล้วกัน
เราฮาโลวีนแบบนี้ไปเลยนะ
เนี่ยพี่ฝนกำลังจะใส่อันนี้แล้วเขาเรียกว่ากระโปรง
กระโปรงอะไรเหรอพี่ฝน
กระโปรงแห่งดวงดาว
กระโปรงแห่งดวงดาวเลยเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่ามีประกายระยิบระยับอยากจะบอกว่าตอนนี้มีชุดที่เหมาะสมกับพี่ฝนแล้วล่ะ
หมายความว่าไงชุดที่เหมาะสม
<laughs> นี่ไงเดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะแต่งตัวเป็นแม่มด
เป็นแม่มดในวันฮาโลวีนเนี่ยนะ
ใช่แล้วเป็นแม่มดที่มีแต่ความดีนะขอบอก
แม่มดที่มีแต่ความดีด้วย
นี่ไงมีปีกด้วย
เดี๋ยวก่อนนะถ้ามีปีกนี่ก็เมลิฟิเซนต์ไม่ใช่เหรอ
อ่ะเมเลฟิเซนต์เขาก็เป็นคนดีเหมือนกันนะ
อ้าวเหรอ
ใช่แล้วนี่นี่นี่โอ้โหน่ารักจังเลย
เออเหมือนเห็นใครก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวขอไปหาอุปกรณ์เสริมดีกว่า
มีอุปกรณ์เสริมอีกแล้ว
นี่ไงกระจกวิเศษเอ๋ยบอกฉันเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
ได้แค่นี้แหละมาแข่งกันหน่อย
นี่คือใครงั้นเหรอ
นี่คือเพื่อนของเราคนที่ชอบสีรุ้งอ่ะ
อ๋อเพื่อนที่ชอบสีรุ้งต้องให้คะแนนเยอะๆ
<laughs>
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนายอย่างเท่เหรอ
นี่เป็นไงบ้าง
อือหือเทพธิดาแห่งส้ม
นี่เลยเขตร้อนด้วยผสมกันเข้าไปเลย
<laughs> <laughs> คนต่อไปนี่พี่ฝนเอง
นี่ก็จัดเต็มเลยเมื่อกี้ว่าแล้ววิ่งผ่านใครเนี่ยคุณคุณ
นี่ไงพี่ฝนเอาล่ะตอนนี้อยากจะบอกว่าในที่สุดพี่ฝนก็เป็นฝ่ายชนะ
อ่ะให้พี่ฝนชนะแล้วกันน่าสงสารรอบแรกเข้าไม่ได้
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย